เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาทดลองทำ soft serve ชาไทยกันนะคะ อันนี้ก็คือเป็นเครื่อง slush นะคะแบรนด์ Little Home ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่เน่ Oriental Coffee ค่ะ ค่ะสำหรับคลิปวันนี้นะคะ พี่เน่จะมาพาทุกคนค่ะ รู้จักกับเครื่องทำไอศครีม soft serve ค่ะ หรือว่าจะเป็นเครื่องทำไอศครีมเชอร์เบตหรือจะเป็นเครื่องแบบว่าแบบเหมือนทำเหล้าปั่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เอาจริงๆบอกเลยนะคะว่าทุกเมนูที่พี่เน่พูดมาค่ะ ตอนนี้เขาอยู่ในเครื่องนี้เรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้ก็คือเป็นเครื่อง slush นะคะแบรนด์ Little Home ค่ะ ก็ตามชื่อรุ่นเขาเลยนะคะ Little Home ก็คือเป็นเครื่องที่เหมาะสำหรับแบบอยู่กับบ้านอย่างเงี้ยนะคะ คือเผื่อบ้านใครที่แบบสายปาร์ตี้หรือว่ามีเด็กๆอะไรเงี้ยค่ะ อยากจะทำไอศครีม อยากจะทำแบบเมนูอะไรปั่นๆต่างๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็สามารถที่จะแบบว่าใช้เครื่องนี้ได้เลย หรือว่าร้านไหนที่แบบอยากจะมีเพิ่มเมนูใหม่ๆให้กับร้านนะคะ โดยที่แบบไม่ได้ต้องทำงานหนักมาก หรือว่าไม่ใช่ว่าแบบโอ้โหขายหนักมากอะไรเงี้ยนะคะ แต่ว่าอยากจะมีความแบบ มีเมนูพิเศษเก๋ๆอะไรเงี้ยค่ะอ่ะ วันนี้ค่ะเดี๋ยวพี่เน่จะมาเล่าเรื่อง Little Home เครื่องนี้ให้ฟังนะคะสำหรับ Little Home เครื่องนี้นะคะ ก็คือจะเป็นเครื่องปั่นสลัชชี่ค่ะ ที่เราสามารถที่จะแบบว่าทำเมนูต่างๆได้มากมายเลยนะคะ เราดูหน้าจอของเขานะคะ ก็คือเขาจะมีเมนูนี่ค่ะ เราสามารถที่จะทำเป็นซอเบต์หรือว่าเชอร์เบตนะคะ คือตัวไอศครีมผลไม้อะค่ะพวกน้ำผลไม้พวกอะไรที่ไม่มีเมนูนมไม่มีนมอย่างเงี้ยนะคะอ่าจะเป็นแบบน้ำส้มน้ำผลไม้อะไรก็แล้วแต่เราเอามาใส่เนี่ยค่ะ เราสามารถทำออกมาให้ออกมาเป็นแบบไอศครีมซอเบตเคยกินไหมที่แบบว่าเป็นไอติมที่ไม่มีนมอ่ะเออไอติมผลไม้อย่างนั้นน่ะนั่นเลยอันนี้ทำได้นะคะ แล้วก็โปรแกรมต่อไปนะคะเขาจะเป็นแบบ slush ก็คือจะออกมาเป็นออกแนวแบบเนื้อเนื้อแบบเกล็ดๆหน่อยเงี้ยค่ะ slush ให้เรานึกถึงแบบ Slurpee อะไรอย่างเงี้ยอย่างนั้นนะคะ มีความเนื้อเกล็ดๆอย่างเงี้ยเออโค้กเคิร์กอะไรพวกเนี้ยเอามาใส่อย่างเงี้ยค่ะ ได้แบบนี้เนาะแล้วก็จะมีแบบตัว spice slush นะคะ อันนี้คืออะไรคะพวกเมนูแบบแอลกอฮอล์อะไรอย่างเงี้ยค่ะอ่าบางคนอยากจะทำเหล้าปั่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็สามารถทำได้นะคะ แล้วก็จะมีเมนู frappe frappe ก็คือพวกเมนูที่แบบว่ามีส่วนผสมของนมอะค่ะเมนูปั่นอย่างเงี้ยเราอยากจะทำเป็นแบบชาไทยปั่นช็อกโกแลตปั่น กาแฟปั่นอะไรปั่นอะไรเงี้ยค่ะ เรามาเลือกเป็นเมนูแบบว่า frappe ตรงเนี้ยได้นะคะ แล้วก็มีเมนูแบบทำไอศครีมให้เราด้วยนะคะ ออกแนวแบบ soft serve soft serve อย่างเงี้ยค่ะเนี่ยที่พี่เน่กำลังทำอยู่นะคะ ก็จะเป็นเมนูชาไทย soft serve อย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวพี่เน่จะมาบอกสูตรให้นะคะอ่ะโอเคนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยค่ะ คือเครื่องรุ่นเนี้ยก็ต้องบอกเลยนะคะว่าเขาเนี่ยสามารถที่จะแบบว่าทำเมนูต่างๆ พวกเนี้ยให้เราได้หมดเลยเนาะแล้วก็พอเวลาที่เราทำแล้วนะคะเขาก็จะมีอุณหภูมิที่คงที่ให้เราเนี่ยค่ะ คือตลอดวันเลย ไม่ต้องกลัวว่าแบบเอ้ยทำไปแล้วเดี๋ยวมีความละลายเพี้ยนอะไรเงี้ยไม่มีนะคะคือถ้าเราเปิดเครื่องอยู่เครื่องเขาจะทำงานให้เราอย่างเงี้ยค่ะ อยู่ต่อเนื่องต่อเนื่อง แล้วพอเวลาที่แบบออของเหลวมันเริ่มลดลงนะคะ เราสามารถเติมได้เขาก็จะทำให้เราไปต่อตลอดวันแบบนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นอย่างที่พี่เน่บอกค่ะว่า คือร้านค้าเล็กๆอ่ะที่แบบอยากจะมีเมนูใหม่ๆเสริมอะค่ะ อันเนี้ยเรามีตัวช่วยเรานะนะคะ โอเคค่ะ เรามาดูสเปคของเครื่อง Little Home กันดีกว่านะคะสำหรับเครื่องรุ่นนี้ก็คือตัวไม่ได้ใหญ่มากนะคะสำหรับตัวนี้นะคะเขาก็จะมีขนาดอยู่ข้างหน้าเนี่ยค่ะก็คือจะกว้างแค่ประมาณ สิบห้าเซนติเมตรเองนะคะ เรียกว่าถือว่าแบบครึ่งไม้บรรทัดอะค่ะไม่ได้ใหญ่ไม่กินเนื้อที่นะคะเผื่อแบบใครร้านเล็กบอกอุ้ยเคาน์เตอร์เล็กอันนี้ไม่มีปัญหานะคะแล้วก็มีความยาวนะคะที่ สี่สิบสามเซนติเมตรเท่านั้นเองค่ะความสูงก็คืออยู่ประมาณ สี่สิบ อย่างเงี้ยนะคะเพราะนั้นก็คือถือว่าไม่ใช่เป็นเครื่องใหญ่เครื่องโตอะไรนะคะใช้เนื้อที่น้อยมากๆค่ะเอาไว้ที่ในครัวของเราก็ได้เอาไว้ที่เคาน์เตอร์กาแฟเล็กๆของเราสบายๆมากๆนะคะกินไฟไม่เยอะด้วยนะคะกำลังไฟก็คือแค่สองร้อยวัตต์เท่านั้นเองค่ะก็คือเหมือนแบบเครื่องใช้ไฟฟ้าเล็กๆทั่วไปเลยอย่างเงี้ยนะคะเพราะนั้นคือไม่ต้องกังวลว่าแบบเอ้ยเดี๋ยวจะกินไฟเยอะหรือเปล่านะคะจะเปลืองไฟอะไรเงี้ยไม่ค่ะคุ้มค่าแน่นอนนะคะแล้วก็มีน้ำหนักที่แบบว่ามีความแข็งแรงอะเนาะเพราะนั้นก็คือน้ำหนักเขาอยู่ประมาณ สิบจุดห้า กิโลกรัมเพราะนั้นก็ถือว่าไม่ใช่เครื่องกิ้งกองเก๊กก๊อกอะไรอย่างนี้นะคะเป็นเครื่องที่เรียกว่าคือมีความแข็งแรงประมาณหนึ่งเลยแบบนี้ค่ะขนาดของตัวโถนี่นะคะก็คือเรียกว่ามีขนาดอยู่ที่ สี่ ลิตรนะคะแต่ว่าความจุของโถเนี่ยค่ะก็คือเขาจะมีความจุอยู่ที่ สามจุดห้า แต่ว่าพี่เน่ก็จะบอกว่าเขาจะมีบอกเอาไว้ตรงนี้นะคะว่า maximum ของเขาอะค่ะก็คือจะอยู่ที่ สองจุดแปด ลิตรนั่นหมายความว่าของเหลวสูงสุดที่เราใช้ได้ต่อต่อครั้งนะคะก็คือจะอยู่แค่ประมาณ สองจุดแปด ลิตรเท่านั้นนะคะ minimum ของเขาต่ำสุดนะคะเราต้องใส่ของเหลวไปอย่างน้อยที่ เจ็ดร้อย มิลลิลิตร นะคะหรือว่า ศูนย์จุดเจ็ด ลิตรนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็คือถือว่า บางทีเรากิน สองสาม แก้วอะไรเงี้ยก็ทำงานได้แล้วนะ เจ็ดร้อย มิลลิลิตร ถ้าเปรียบเทียบเหมือนเอ่อเราเป็นแก้วแก้วอย่างเงี้ยค่ะก็คือแก้วหนึ่งก็ประมาณ สามร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร แล้วเนาะที่เรากินกัน สิบหก ออนอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นก็คือประมาณสองแก้วอะไรเงี้ยก็ทำได้แล้วนะคือฉันอยากจะกินคนน้อยๆอะไรเงี้ยก็คือไม่ต้องแบบเปลืองวัตถุดิบเยอะนะคะก็คือเรียกว่า กินสองคนก็ทำได้แล้วนะคะสำหรับตัวเครื่องนะคะก็คือเป็นพลาสติก เอ บี เอส นะคะทั้งตัวเลยค่ะแต่ว่าโครงเขาจะเป็นสแตนเลส สามศูนย์สี่ นะคะเพราะนั้นก็คือเรียกว่าเป็น food grade นั่นเองค่ะก็มีความแข็งแรงค่ะพลาสติกก็ไม่ต้องกังวลนะคะว่าแบบเอ้ยเดี๋ยวจะแตกง่ายพังง่ายไม่นะคะเป็น เอ บี เอส เลยแบบนั้นนะคะค่ะก็ตอนนี้นะคะพี่เนตก็คือกำลังทำเมนู soft serve ชาไทยอยู่นะคะเดี๋ยวเรามารอชิมด้วยกันค่ะแล้วก็เดี๋ยวพี่เนตจะมาบอกสูตรให้ค่ะว่าพี่เนตใส่อะไรลงไปในนี้บ้างนะคะเผื่อว่าใครที่มีเครื่อง Little Home อยู่รุ่นนี้ค่ะก็จะได้แบบว่าลองทำเมนูนี้ได้เลยนะคะง่ายมากๆค่ะไปดูกัน เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาทดลองทำ soft serve ชาไทยกันนะคะก็ส่วนผสมง่ายๆเลยค่ะก็คือพี่เนตก็จะมีผงชาไทยนะคะโดยที่พี่เนตก็จะใช้เป็นผงชาไทยของ Oriental Coffee เราเนี่ยค่ะก็จะเป็นผงชาไทยแบบสำเร็จรูปนะคะเพราะฉะนั้นไม่ต้องกรองไม่ต้องอะไรให้ยุ่งยากเลยค่ะเราจะใช้ผงชาไทยนะคะที่ห้าสิบกรัมค่ะแล้วเราก็จะมีน้ำร้อนนะคะในการที่จะมาละลายผงชาไทยเนี่ยพี่เนตใช้น้ำร้อนที่ห้าร้อย มิลลิลิตร ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมีนมผสมนะคะอยู่ที่ สามร้อยมิลลิลิตร ถ้าใครที่ไม่ได้ผสมเอาไว้แบบนี้ค่ะก็คือจะเป็นนมข้นหวานที่ สองร้อยมิลลิลิตร แล้วก็นมข้นจืดที่ หนึ่งร้อยมิลลิลิตร นะคะแล้วก็จะมีนมสดรสจืดค่ะอันนี้พี่เน่ก็ใช้นมสดอยู่แค่ สี่ร้อยมิลลิลิตร เท่านั้นนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นทำไอศครีม soft serve ชาไทยกันค่ะโอเคถ้างั้นเริ่มต้นนะคะเดี๋ยวพี่เน่ก็จะเอาตัวผงชาไทยของเรานะคะเอามาเทผสมในน้ำร้อนก่อนเลยค่ะปื๊ดเทหมดเลยนะคะห้าสิบกรัมกับน้ำร้อนห้าร้อยค่ะเสร็จแล้วนะคะเราก็คนค่ะเราก็จะเห็นนะคะว่าผงชาไทยคือละลายง่ายมากนะคะคนสามทีนี่คือละลายหมดเรียบร้อยแล้วนะคะโอเคค่ะหลังจากนั้นนะคะเดี๋ยวพี่เน่ก็จะเอาส่วนผสมทั้งสามส่วนนะคะก็คือน้ำชาไทยนมผสมแล้วก็นมสดทั้งหมดเนี่ยค่ะเทรวมกันไปเลยค่ะแล้วเดี๋ยวทุกคนดูนะคะคือเราจะได้ไอศครีม soft serve ชาไทยทานที่บ้านกันแบบง่ายมากอย่างนี้เลยนะคะอ่ะเทก่อนเลย อันนี้เป็นนมผสมสามร้อยมิลลิลิตรนะคะ กวาดให้หมดเสียดาย เสร็จแล้วค่ะนมสดสี่ร้อยค่ะ ตามด้วยน้ำชาไทยนะคะห้าร้อยมิลลิลิตรค่ะที่เราผสมเอาไว้นะคะ มาค่ะแล้วชาไทยของเราก็มาแล้วนะคะนี่เป็นไงคะสีแบบชาไทยชาไทย <laughs> น่ากินมากเนาะ แค่นี้เองค่ะเสร็จแล้วเราก็มาเทใส่เครื่อง Little Home ของเราได้เลยนะคะง่ายไหมง่ายเนอะแล้วเดี๋ยวทุกคนรอดูนะคะว่าเดี๋ยวพี่เน่จะได้มาเป็น soft serve ชาไทยให้กินง่ายๆซะงั้นเลยนะคะเพราะฉะนั้นแล้วค่ะเดี๋ยวพอเราได้มาเป็น soft serve ชาไทยนะคะคือจะบอกเลยค่ะว่าทำทานที่บ้านก็ได้มีปาตงปาร์ตี้มีลูกมีหลานนะคะทำง่ายมากหรือจะทำขายที่ร้านก็ได้ค่ะอ่ะพี่เน่ก็จัดการเปิดเครื่องนะคะทุกคนดูเครื่อง Little Home ของเรานะคะถ้าเวลาที่เรายังไม่ทำงานเนี่ยค่ะยังไม่เปิดฝาเขาก็จะขึ้นหน้าจอปกติแบบนี้ใช่ไหมคะแต่ถ้าพี่เน่เปิดฝาค่ะปึ้งเขาจะขึ้นว่า Open นั่นหมายความว่าเราจะทำงานอะไรไม่ได้เลยนะคะคืออันนี้เป็นระบบเซ็นเซอร์ที่ดีมากๆค่ะเสร็จแล้วค่ะพี่เน่ก็จะเทเนี่ยนะคะก็คือน้ำชาของเราเนี่ยลงไปเลยค่ะที่เราผสมเอาไว้แล้วนะคะ จริงๆแล้วเนี่ย ปริมาณของเหลวที่น้อยที่สุดที่ควรจะต้องใส่นะคะก็คือจะอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ด ลิตร หรือว่า เจ็ดร้อยมิลลิลิตร ค่ะแล้วก็ที่เยอะที่สุดนะคะ แม็กซิมัมของเขาจะอยู่ที่ สองจุดแปด ลิตรนะคะหรือว่า สองพันแปดร้อยมิลลิลิตร เพราะฉะนั้นค่ะอันนี้ของเราก็คือสูตรของเราสูตรเนี้ยอยู่แค่ประมาณพันกว่า มิลลิลิตร เท่านั้นเองนะคะลิตรกว่าๆสบายๆนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเวลาที่เขาทำงานนะคะพอเราปิดฝาไปแล้วเนี่ยค่ะพร้อมทำงานเสร็จแล้วนะคะเราก็จะเห็นนะคะเขาก็จะมีตรงนี้คือตัวอุณหภูมิที่บอกเรานะคะว่าแบบเอ้ยอุณหภูมิตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่นะคะเขามีโปรแกรมให้เราเลือกค่ะว่าเราเนี่ยต้องการที่จะเลือกเล่นเป็นโปรแกรมอะไรนะคะก็อย่างที่พี่เน่บอกไปเมื่อกี้แล้วนะคะว่าอยู่ที่เราอะใส่ตัวส่วนผสมเป็นอะไรเราอยากจะเลือกเป็นอะไรนะคะจะเป็นแบบ เชอร์เบตไหมจะเป็นแบบ slush เป็น spike เป็นแบบ frappe หรือว่าเป็น soft serve เดี๋ยววันนี้เราจะทำไอศครีม soft serve พี่เน่ก็กดปุ่มนี้เลยนะคะปึ้งพอกดปุ๊บเขาจะขึ้นเลยนะคะว่าที่ลบสามเห็นไหมคะคือเดี๋ยวอุณหภูมิเขาจะใช้กันอยู่ที่ลบสามค่ะแต่เราสามารถที่จะแบบว่ามา กดอุณหภูมิให้แบบลดมากขึ้นไปอีกเพื่อที่ว่าความเป็นไอศครีมจะได้เนื้อแน่นมากขึ้นมีความเย็นมากขึ้นอะไรเงี้ยเราสามารถมาเพิ่มลดตรงนี้ได้เลยนะคะว่าเนี่ยเห็นไหมเราต้องการให้แบบว่าเขาอยู่ที่อุณหภูมิเท่าไหร่ซึ่งมันสามารถตั้งไปได้จนถึงอุณหภูมิที่เอ่อที่ลบสิบอย่างนี้เนาะอ่ะโอเคอันนี้คือเราตั้งไว้นะคะแล้วเราก็ปล่อยเขาทำงานแบบนี้เลยค่ะแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าชาไทย soft serve ของเราเนี่ยค่ะจะได้ออกมาเป็นยังไงแล้วก็รสชาติที่ได้เป็นยังไงแล้วเราเอาไปทำอะไรได้บ้างเนาะอะไรอย่างเงี้ยนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ โอเคค่ะตอนนี้นะคะเรามาลองดูนะคะเริ่มจะมีความเป็นแบบ soft serve แล้วนะคะเดี๋ยวเรามาลองกดกันดีกว่าค่ะเราก็จะเห็นนะคะอุณหภูมิคือเมื่อกี้พี่เน่ตั้งเอาไว้นะคะอยู่ที่ลบ สามจุดห้า ตอนนี้ยังไม่ถึงนะคะตอนนี้คืออยู่ที่ลบ สามจุดสอง ค่ะเดี๋ยวเขาจะค่อยๆเย็นขึ้นมาเรื่อยๆนะคะจะทำให้แบบว่ามีความแบบเอ่อเป็นเนื้อไอศครีมมากขึ้นค่ะแต่ว่าตอนนี้ลบ สามจุดสอง มาลองดูกันเนาะ อ๋อ แชปโห สีแบบไอศครีมชาไทยมากๆอ่ะเดี๋ยวชิมเนาะ เฮ้ยอร่อยอ่ะเอาจริงคือมันได้ชาไทยแบบชาไทยชาไทยแล้วก็แบบเข้มข้นมากๆค่ะเพราะว่ามันไม่โดนน้ำแข็งละลายใช่ไหมเขาคือแบบตัวสูตรชาไทยที่เราเอามาทำเป็นแบบเหมือนไอศครีมเลยเนี่ยลองดูคือได้เป็นแบบเนื้อไอศครีมเลยนะคะ อืม อร่อยอ่ะ อืม เพราะนั้นค่ะตอนนี้คือเราสามารถที่จะแบบว่ามีเมนูชาไทย soft serve อะค่ะเอาไว้ที่ร้านเราได้แล้วนะหรือว่าทำเอาไว้ทำทานเองที่บ้านก็ได้นะคะอย่างที่พี่เน่บอกค่ะเราสามารถแบบว่าทำเป็นสูตรกาแฟโกโก้นมนะคะหรือจะเป็นแบบพวกน้ำผลไม้พวกแอลกอฮอล์พวกอะไรคือได้หมดเลยนะคะ สบายแล้วทีเนี้ย อืม ที่สำคัญค่ะถ้าหากว่าเรามีตัว Little Home นี้อยู่ที่ร้านนะคะแล้วเราอยากจะทำเมนูใหม่ๆเราอาจจะทำเป็นเมนูแบบเอสเปรสโซ่ชาไทย soft serve แบบนี้นะคะเราก็สามารถทำได้เดี๋ยวพี่เน่ลองทำดีกว่านะคะเดี๋ยวขอทำกาแฟสักช็อตหนึ่งก่อน ตอนนี้พี่เน่ก็ทำกาแฟมาเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวเรามาทำเป็นเมนูเอสเปรสโซ่ชาไทยกันดีกว่าค่ะ มาเลยนะคะ อืม ดูเนื้อเขาสิ ชับ นี่ค่ะ แล้วเราก็ เทเอสเปรสโซ่ลงมานะคะ เป็นไง น่าทานไหมคะ นี่ค่ะ เราก็จะได้มาเป็นเมนูใหม่ๆเนาะ เป็นกาแฟชาไทยนั่นเองค่ะ ลองชิมเนาะ แทนที่จะเป็นชาไทยปั่นเราก็คือแค่ใช้เป็นตัว soft serve ชาไทยนี้ได้เลยนะ เฮ้ยอร่อยอ่ะ เฮ้ยอร่อยจริงนะเนี่ย เฮ้ย คือความชาไทยเขาเข้มข้นมากค่ะ คือมันไม่ได้ผสมน้ำแข็งไง เรามันทำให้เราได้เป็นชาไทยปั่นที่แบบเหมือนเนื้อเนียนปานประหนึ่งมีน้ำแข็งลงไปปั่นนะคะ แต่ว่าพอเราไม่ได้ใส่น้ำแข็งอะค่ะ มันคือชาไทยล้วนๆอะ แล้วมันเข้มข้นมากอะ แล้วพอเราใส่กับกาแฟอะ มันคืออร่อยมากอะ เฮ้ยนี่เรื่องจริงอะเนี่ย อร่อย อร่อยเลยอะ อืม เพราะฉะนั้นเราสามารถไปทำแบบไปดัดแปลงได้นะคะ ใส่เป็น top หน้ากาแฟ top หน้ามัทฉะ top หน้าโกโก้ อะไรต่ออะไรของเราก็แล้วแต่ค่ะ ก็ไปลองทำกันดูได้นะคะ แต่ว่าเห็นไหมคะว่าแค่เรามีเครื่อง Little Home ของ Slush นะคะ อันนี้ก็คือทำให้เราสามารถที่จะรังสรรค์เมนูต่างๆได้ง่ายๆเลยค่ะ ก็พี่เน่มองว่าเหมาะกับใครก็คือเหมาะกับบ้านที่ชอบสายปาร์ตี้ หรืออยากจะมีเมนูอร่อยๆให้กับลูกกับหลานนะคะ เอาไว้ทำเมนู ตามใจชอบได้เลยค่ะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเมนูสุขภาพอย่างที่บอกนะคะ เป็นน้ำผลไม้ปั่น เป็นเมนูนมปั่นอะไรก็แล้วแต่นะคะ หรือจะเป็นแบบสายผู้หลักผู้ใหญ่นะคะเหล้าปั่นอะไรคือได้หมดเลยนะคะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวพี่เน่หาเมนูอร่อยๆมาแล้วมาแชร์ให้ละกันแบบนี้เนาะค่ะ อันนี้นะคะก็คือเครื่อง Little Home ของ Slush นะคะ ก็เป็นเครื่องที่เหมาะสำหรับบ้านแล้วก็หรือใครอยากจะมีเมนูใหม่ๆที่ร้านค่ะ พี่เน่ก็แนะนำนะคะ ถ้าดูคลิปนี้แล้วอยากจะมีคอมเมนต์อะไรนะคะ ชอบไม่ชอบยังไงก็ลองบอกคอมเมนต์กันเข้ามาได้ค่ะ หรือว่าอยากจะพี่เน่มาแชร์ความรู้แบบไหนเมนูยังไงบอกมานะคะ เดี๋ยวพี่เน่จะหาความรู้ดีๆ แล้วก็เมนูอร่อยๆมาแชร์ให้อีกค่ะ ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พี่เน่แล้วก็ทีมงาน Oriental Coffee ด้วยนะคะ กดติดตามกด Subscribe ด้วยค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ Little Home ของ Slush ค่ะ ชีวิตดีขึ้นอีกเยอะเลยอะ ฝากด้วยนะคะ